ป้าไปอ่านคอมเมนต์ให้แม่หน่อยไปฉี่ก่อน
ข้าวคอมเมนต์หน่อยดิ ข้าวดูดิข้าว
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ทุกคนว่าแม่สวยไหมคะ
ตอบไม่ไป
ทุกคนว่าแม่สวยไหมคะ
ไปคุณครับ
สวยค่ะ เห็นไหม
เอ้ยชมงาม
สวยมากแม่สวยมากค่ะ
จริงเปล่าเขาหลอกเราพูดเรื่องจริงอ่ะ
อันนี้คือหนูจ่ายหน้ามาให้ให้เขาพิมพ์มาหยอกแม่สวย
สวยไหม
แม่สวย
เบาๆไม่ได้เรื่องเยอะ
<laughs> เนาะ พี่บุ๋มเป็นดำทองแม่เป็นดำเงิน
ใช่ แล้วก็อันนี้เงินเห็นไหมดูดิเพราะมันจะเข้ากัน ดูดิ
หุ่นแม่เชงกระเดะมาก
หุ่นอะไรละละ หมูเด้ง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 
เต็มสิบค่ะสวยค่ะแม่ลีสวย บอกว่าสวยเต็มสิบไปเลย ถูกต้องถูกตรงจริงๆจริงๆมีสิบให้สิบเอ็ดเพราะสวยเกิน
จริงเปล่า หรอ ดูดิเบาๆ เดือนนึงมีกี่วันฟ้า
เดือนหนึ่งมีสามสิบถึงสามสิบเอ็ดวันแม่สวยครบสามสิบสองวันเลย
แต่แต่แม่มีสามสองวันน่ะ
ทำไมคะ
สวยเกิน
เออแม่สวยเกิน
ไม่สวยหรอกหน้าก็แต่งยังไงไม่รู้ไปทำรากฟันมาแล้วปากมันบวมๆหน่อยเนาะ
หุ่นแบบสับเห็นไหม
แบบสับไม่ต้องเยอะ
ไม่เขาบอกมีสาม
จริงๆแล้วไปกับลูกไม่ต้องเยอะ
แล้วผมเอาไปหนึ่งเอาหัวไปหนึ่ง
เพราะเราเป็นแม่เราต้องเรียบร้อย
เหลือสอง
อ่าจริงๆแม่
เหลืออีกหนึ่งใช่
รองเท้าเป็นไง
สวยนะกระโปรงใดๆจับ
เหลือสอง
พี่จุ๋ม
จีบเอยโชว์สะโพกเอย
หนูเห็นสองนะพี่นนท์เอาไป
เหรอ
เออ
พี่จุ๋ม
ก็มันตั้งทับเป็นสองอัน
อ่ะ
พี่จุ๋ม
เหรอ
ค่ะ
แล้วมันหายไปไหน
แม่สวยมาก
ไม่หรอกเรียบร้อยชุดนะข้าวนะโดน
นี่ ถูกต้องถูกตรง
ที่ใส่รองเท้า
พี่นนท์แม่สวยไหมคะ
สวยครับ
พี่โทนเดี๋ยวเดี๋ยวใครนะอะไรนะที่ที่ที่อยู่กับพี่ปูชื่ออะไรนะ
ใครนะคะพี่หมูเหรอ
พี่หมูฝันใจพี่นนท์
เอาไหม ยังไง
ฮะ พี่หมูขวัญใจพี่นนท์ตอนไหนวะ
อุ้ยยังอ่านคอมเมนต์น่ะ
พี่นนท์นั่นเป็นของคุณบุ๋มเหรอคะ
อ่าหนูช่วยอ่าน
โอ้นั่นเก๋
ดีไหม
ใช่นั่งแกะ
ออก
พี่จุ๋ม
สวยคืออะไรนะ
ได้ไหม
พี่ก็ได้
ได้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 มันเอาออก
สวยค่ะ
มันถึงชอบได้ปะ
คุณลีสวยมากค่ะแม่หุ่นดีมาก
ไม่ เนาะ
แม่ต้องใส่แบบนี้นะข้าวเนาะ
อ่าไปไหนกันคะมีคนถามไปไหนกันคะ
วันนั้น
อะไร
ไป
อ๋อ
ดูหนังของพี่ปาง
ได้ อืม
พี่ปางเขาเป็นผู้กำกับ หนังที่ก็ตอนนี้กำลังฮิตผู้หญิงแต่งงานกับผู้หญิง
ดีไหมพี่จุ๋มดูดิ
อ่า
ก็ไปเพราะพี่ปางน่ารักพี่ปางเป็นอะไรที่เป็นเหมือนคนในครอบครัวเราใจสะดุดเป็นเหมือนคนในครอบครัวเราก็อยากให้พี่ปางปังปัง
เป็นพี่เป็นพี่ในรูปแบบของพ่อกับแม่หนูเอง
ใช่แล้วน่ารักมากแล้วรัก
จริงๆเป็นพี่ในรูปแบบของพ่อกับแม่
รักแก้มบุ๋มมากแล้วก็แล้วก็แบบ
หนูเป็นลูกสาวค่ะฮัลโหล
น่ารักมากเป็นแล้วเขาก็เป็นเป็นอะไรที่แบบ
เฮ้ย เอาคนนี้ไปจะยืน
เขาเรียกอะไรนะข้าวเขาเป็น
ยืนอย่างเงี้ยแล้ว
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
บายบายค่ะ